Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
สวัสดีครับ Bonk Bank Kawaii Academy Channel ครับผมเอาล่ะวันนี้ผมก็สืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับมีกิจกรรมเติมน้องข้าวหอมเนี่ยนะครับอีข้าวปั้นบ้าบอเนี่ยนะครับ ผมก็ได้เติมไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เติมไม่รู้จะอัพขั้นที่2ดีไหมนะครับก็จะพามาดูครับแต่ว่าเนื่องด้วยเมื่อวานเนี้ย ไอ้เป้ผมเนี่ยไอ้หนังสือ skill มันเยอะเกินนะครับผมก็เลยต้องรีเมืองท้องฟ้าผมก็เลยต้องเอาส่วนหนึ่งอัพ skill ไปก่อนแล้วเพราะฉะนั้นก็ข้าวหอมเนี่ยนะครับก็จะมี skill อัพไปส่วนหนึ่งแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวพาไปดูครับ ตอนนี้ข้าวหอมผมอัพเรียบร้อยแล้วนะมันเป็นเลเวล84แล้วแล้วก็เพิ่มขั้นเป็นม่วงแล้วแหละก็ไม่ได้มาทำให้ดูนะครับว่าเพิ่มขั้นทีละเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวจะเพิ่มตรงนี้อีกนิดหน่อยจะได้ดูว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับมันเกิดมาพร้อมกับ strength 1.2 ครับแล้วก็ INT 2.8 AGI 2.4 ก็ค่อนข้างช้าครับแล้วก็เป็นพวกเนี่ยครับ อะไรนะ เขาเรียกอะไรต้านทานครับแล้วก็เป็นพวก ชี้แนะนะครับ2อย่างนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับทีนี้เราไปดูเลยดีกว่าครับว่า skill มันมีอะไรบ้างนะครับ skill เนี่ยนะครับผมไล่จากข้างล่างขึ้นไปนะครับที่ผมอัพเต็มนะครับ ก็ อันนี้เป็น skill สืบทอด มรณะครับก็หลังขุนพลตายนะครับก็จะมอบค่าหลบหลีกของตัวเองให้กับสหายที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับไม่นับร่างแปลงนะครับ ก็ผลที่จะมีผลแค่นักรบ2คนก็คือถ้ามีนักรบตายปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะเพิ่มค่าหลบหลีกไปอีก 27% ของคนที่ตายเช่นสมมุติว่าคนที่ตายเนี่ยมีค่าหลบหลีกอยู่100นะครับ ไอ้คนที่อยู่ใกล้กับมันก็จะได้ค่าหลบหลีกไป27คือเพิ่ม dodge นั่นเองนะว่าง่ายๆนะครับกระสุนข้าวสารครับอันนี้ โจมตีสุ่มโจมตีศัตรู2คนนะครับแถมทำให้มองไม่เห็นก็คือใส่บอร์ดไปให้เลยนะครับ เพิ่ม damage ไปอีก200จุดนะครับแล้วก็อัตราแม่นยำเพิ่มขึ้นตาม level skill นะครับศัตรูที่มี level skill 24มีเลเวล24ก็จะโดนฮิตแน่นอนก็คือพูดง่ายๆ ถ้ามันเวลถึงอะถ้ามันอัพตันอะก็90ใช่ไหมก็คือจะโดนบอร์ด2คนนะครับ น่าจะเป็นแถวหน้านะครับอ๋อไม่เขาบอกว่าสุ่มโจมตีคือตรงไหนก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นข้าวหอมเนี่ยไว้แก้ทางพวก P Attack นั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมเพิ่ม dodge ด้วยนะครับยิ่งใส่กับเตียวหุยยิ่งใส่กับตัวหลบนะครับมันเลยมึงนะทีนี้มาดูพลังจิตลมครับนี่ครับจิตลมครับการอยู่ของข้าวหอมจะเพิ่มหลบหลีกให้แก่ทีมทั้งหมดครับก็จะเพิ่ม dodge แค่ 0.8 จุดนะครับคิดว่าอัพเพิ่มทีละ2นะ 0.2 นะครับอาเลี่ยงรักษานี้เป็น ulti ของเธอนะครับข้าวหอมจะช่วยสหายแนวหน้าให้ลดการควบคุมครับ แถมเมื่อหลบได้นะครับ จะฟื้นฟู HP นะครับแล้วก็ SP ของข้าวหอมจนกระทั่งเหลือ0นะครับก็ใช้ SP ของข้าวหอมจนเหลือ0ก็จะพูดยังไงเดี๋ยวให้แถวหน้าลดการควบคุม เมื่อหลบได้จะฟื้นฟู HP เหมือนกับว่า น่าจะพอหลบปุ๊บก็ฟื้น HP ด้วยแล้วก็ลดการควบคุมด้วยก็คือว่าพวกติด stun อะไรเงี้ยก็จะหายเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะอัพ skill นะครับแต่ก่อนอัพนี่ผมขอเลี้ยง อันนี้ก่อนนะครับเผื่อว่ามันจะเป็น90นะคงไม่ถึงหรอกนะผมว่านะครับ น่าจะใกล้ๆอาจจะเป็น88อะไรเงี้ย มันถึงไหม ไม่ถึง87อาจจะ88นะครับ ไม่รู้ถึงเปล่านะ ถึงไหมถึงไหมถึงไหมถึงไม่ถึงนะครับ โอเค87นะครับตอนนี้87เดี๋ยวอัพ skill ครับ เดี๋ยวเพิ่มเสียงนิดนึงกันมันเงียบไป สืบทอดมรณะครับตะกี้มันตอนนี้มัน 27.4 น่าจะเพิ่ม 0.2 ครับปึ๊บเห็นไหม 0.2 นะครับผมอัพเต็มไปเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เต็มแล้ว47แล้วนะครับ ก็ได้ 28% นะครับกระสุนข้าวสารเนี่ยมันเพิ่ม damage 240 จุดนะนี่เลเวล1นะครับ ถ้าศัตรูมีอันนี้ขึ้นอยู่กับเลเวลผมอัพไปนิดเดียวแล้วกัน ก็เพิ่มขึ้น10 จุดนะครับเป็น250พลังลมครับเพิ่มดอ 0.8 น่าจะเป็น 0.2 ครับเป็น 0.2 จุดนะครับก็คือเพิ่มดอนะครับ skill ที่ดีที่สุดผมว่าน่าจะเป็นจิตลมนะครับ แล้วก็อันนี้ HP 32 นะ ก็เพิ่มอีก8จุดนะครับเอาละเดี๋ยวผมอัพอันนี้สุดก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไปรีวิวลงด่านให้ดูนะครับว่าเจอทีม Take Attack แล้วมันดีไหมยังไงนะครับมันจะบอดไหม แต่ skill บอร์ดเนี่ยคงไม่ชัดนะครับเพราะว่าผมคงจะอัพ skill ยังไม่สุดนะครับ เปลืองดีแท้นะครับเห็นไหมครับ ตันแล้วนะครับจิตลมตอนนี้เพิ่ม dodge ไป18จุดก็เพิ่มไม่เยอะนะผมว่านะมันก็นิดๆหน่อยๆเองนะ18จุดเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องควรใช้กับพวกที่มันบอดด้วยครับแล้วมันจะเพิ่มดี ผมมองว่าข้าวหอมเนี่ยนะครับเหมาะกับพวกที่ใช้บอร์ดแล้วก็พวกที่ใช้หลบอะครับที่หลบแล้วเพิ่มอะถ้าใส่ไปกับเกียงอุยนะมึงมันเลยครับหลบกันมันเลยนะเกียงอุยนะครับ เอ้ยไม่ใช่เกียงอุยดิเกียงอุยด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ลองคิดดูถ้าตอนนี้ถ้าใส่ไปกับ ใครนะ ลืมชื่อมันเลยเล่งทองแม่งอาจจะหลบเป็นลิงก็ได้นะเว้ยเล่งทองแม่งอาจจะกลายมาเป็นเก่งก็ได้นะเว้ยอีกตัวหนึ่งที่เหมาะก็คือไอ้โจรสลัดนะครับนั่นนะครับตัวนั้นดอทเยอะนะครับถ้าปลุกแล้วยิ่งดอทเยอะเลยนะครับ อ่ะมาอันนี้เอาอัพไหนดีวะ อัพ ulti แล้วกันนะ คงอัพไม่สุดอ่ะ มันคุ้มค่าการเพิ่มดาวไหมผมว่ามันก็น่าเพิ่มอยู่นะครับ นะ9เพิ่มไปเลยครับ83ก็ไม่สุดครับตอนนี้เพิ่ม HP ทีละ688นะครับก็หลบทีนึงก็เพิ่ม688ก็เพิ่มไม่เยอะผมว่า เก่งไหมมันคงไม่รู้ว่ามันเก่งไหมนะครับ ไปลองลงดันดูกันเดี๋ยวก็รู้ครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาไปเลยครับลงดันดีกว่าครับดันไหนดีนะที่เพิ่ม เดี๋ยวผมว่าด่านนี้แหละนะครับเพื่อนร่วมห้องน่าสงสัยเนี่ยนะครับเลเวล86นะ ดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมใส่แค่2ตัวนี้แล้วกันนะจะรอดไหมเนี่ยเอาพยาบาลไปฮิวหน่อยแล้วกันนะครับกลัวตายนะครับ ป่ะดูสิว่าเล่งทองจะหลบเป็นลิงหรือเปล่านะครับ ผมว่าน่าจะหลบไม่เยอะ <laughs> นี่ดอทเพิ่มเป็นไงล่ะนี่ โอ้โหเล่งทองเก่งขึ้นมาทันทีเลยครับ นี่ครับบอดกันไปครับหลบหลบหลบนี่เล่งทอง เดี๋ยวไปใช้อันติ ตอนนั้นนะครับเพิ่มดอทมหาศาลไม่รู้เพิ่มเท่าไหร่ เซ็กเทาครับ เดี๋ยวจะใช้อันติเซ็กเทาด้วยนะครับ เอามาเอาใช้เลยใช้เลย นี่บอดแล้ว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 นี่ในอันติมั่งเลย ใช้อันติข้าวหอมครับอันนี้คือโอ้โหโหโหเลือดโคตรเด้งอ่ะ <laughs> ถามว่าดีไหมนี่หุ่นยนต์2ตัวเพิ่มจอร์ดนี่โหแม่งเต็มเลย <laughs> พยาบาลฮิวด้วยฮะ เป็นไงล่ะฟันกูไม่ตายเลยใช่ไหมมึง โหเล่งทองแม่งกลายเป็นเทพครับ นี่อ๋อเกาะนี่กันด้วยครับ เกาะนี่มันกันสถานะไอ้นั่นด้วยอ่ะก็คือว่าพวก เขาเรียกอะไรนะแสดงว่าแถวหน้าทุกตัวเลยเนี่ยคือกันพวกสถานะติดมึนติดอะไรนะครับ กันได้ครับ ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมดาดีไหมก็โอเคนะครับแต่มันน่าอัพสุดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับผมว่าก็อาจจะอัพ2ดาวไว้อะไรเงี้ยนะ แต่คงไม่อัพถึง3ดาว4ดาวอันนี้ นะก็พอเห็นคร่าวๆแล้วกันนะครับว่า ข้าวหอมมีการใช้งานยังไงนะครับก็แล้วแต่นะครับผมไม่ถามว่าแนะนำที่เติมไหมก็ไม่รู้สิก็อาจจะมีติดไว้ละมั้งนะครับส่วนใครที่ อยากได้ควรทำ2ดาว3ดาวไหมก็ไปตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับถามว่ามันเก่งแค่ไหนผมว่ามันก็ยังไม่เยอะนะครับสู้พวกน้องไผ่พวกอะไรพวกนี้ไม่ได้แต่ว่าน่าจะมีประโยชน์ในการแก้ทางในการผ่านหอคอยนะครับสำหรับเวลาเจอทีม P Attack เยอะๆนะครับผมว่าข้าวหอมน่าจะช่วยได้นะครับโอเคครับผมคลิปนี้ผมก็นานเลยนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.